สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นใช้งาน Lightroom กันนะครับโดยการปรับปรุงค่าบน Panel Basic สำหรับ Panel Basic นะครับจะเป็นส่วนที่ใช้ในการปรับปรุงในเรื่องของ White Balance แล้วก็สภาพแสงของภาพถ่ายนี้นะครับให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพื่อปรับปรุงให้ภาพถ่ายนะครับมีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้งานต่อหรือว่าตกแต่งด้วยคำสั่งหรือว่าเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของ Panel Basic นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็คือ Treatment นะครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการกำหนดว่าภาพที่เราใช้งานนี้นะครับจะต้องการตกแต่งให้อยู่ในโหมดลักษณะไหนนะครับถ้าหากเราเลือก Color ก็จะเป็นการตกแต่งภาพในโหมดภาพสีหรือถ้าเลือก Black and White นะครับก็จะเป็นการแปลงภาพให้เป็นภาพขาวดำซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ Treatment แบบ Color เพื่อตกแต่งภาพสีนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ White Balance ตัวนี้นะครับจะใช้ในการกำหนดอุณหภูมิสีของภาพถ่ายของเรา ถ้าหากว่าเราถ่ายภาพมาเป็นไฟล์แบบ RAW นะครับเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการกำหนดอุณหภูมิสีของภาพเนี่ยให้อยู่ในลักษณะไหนซึ่งเราสามารถเลือกสภาพแสงนะครับให้ตรงกับภาพถ่ายของเราหรืออาจจะเลือก สภาพแสงนะครับเป็นแบบอื่นเลยเพื่อย้อมโทนของภาพเนี่ยนะครับให้มีความแปลกตาขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองจากภาพถ่ายภาพนี้นะครับเนื่องจากว่า ภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่า มีโทนสีอมสีส้มมากๆเพราะว่าในการถ่ายภาพภาพนี้เนี่ยครับแสงนะครับได้มีการสะท้อนไปที่ผนังอิฐนะครับแล้วก็กระทบไปที่ตัวนางแบบ ทำให้สีนะครับมีอมมีความอมส้ม ทีนี้วิธีการก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะต้องการให้ white balance ของภาพนี้นะครับเป็นแบบไหนซึ่งภาพนี้นะครับถ่ายโดยการใช้แฟลชนะครับเราก็สามารถเลือกที่แฟลช จะเห็นว่าสีของภาพนะครับสีส้มเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็มีโทนสีที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่า เรายังเห็นว่านะครับ อุณหภูมิสียังไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถใช้เครื่องมือ White Balance Selector นะครับคลิกไปบริเวณสีขาวของภาพนะครับเพื่อ ใช้เป็นจุดอ้างอิงในการกำหนดให้เป็น แสงสีขาวของภาพภาพนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถมากำหนดค่าในส่วนของ Temp นะครับก็คืออุณหภูมิสีได้เพิ่มเติมอีกนะครับหรืออาจจะชดเชยสีโดยการกำหนดค่าในส่วนของ Tint ก็ได้เช่นกันนะครับ การปรับแต่งค่าในส่วนต่อไปนะครับจะใช้ในการควบคุมแสงและก็เงาของภาพเป็นหลักนะครับโดยจะมีสองส่วนให้เราเลือกปรับแต่งนะครับ คำสั่งในชุดแรกนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมความสว่างโดยรวมของภาพนะครับ ก็คือคำสั่ง exposure กับ contrast นะครับ exposure นะครับก็จะคล้ายๆกับการชดเชยแสงให้กับภาพนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มความสว่างโดยรวมนะครับ หรือว่าปรับภาพนะครับให้มืดลงทั้งภาพก็ได้นะครับ ในขณะที่ contrast นะครับก็จะเป็นการควบคุมในเรื่องของความเปรียบต่างระหว่างแสงและเงาของภาพ ถ้าหากว่าเราเพิ่มค่าไปมากๆนะครับ บริเวณจุดที่เป็นจุดมืดกับจุดสว่างนะครับ จะมีความแตกต่างกันสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราลดค่า contrast ลงนะครับ จะทำให้บริเวณแสงและเงานะครับ มีความใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของการลด contrast ก็คือจะทำให้ภาพมีมิติที่ค่อนข้างแบนนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ แต่ว่าควรจะปรับในปริมาณที่เหมาะสม และควรใช้คำสั่งอื่นๆ เข้ามาช่วยนะครับ ในการเพิ่มมิติให้กับภาพนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการเพิ่มค่า exposure นะครับขึ้นนะครับ พร้อมกับลดค่า contrast ลงเล็กน้อยนะครับสำหรับคำสั่งชุดต่อไปนะครับ จะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ได้แก่ Highlight Shadow White แล้วก็ Black นะครับ ทั้ง สี่ คำสั่งนี้นะครับ จะใช้ในการควบคุมช่วงแสงที่แตกต่างกันนะครับ โดยที่ Highlight นะครับ จะใช้ควบคุมบริเวณที่เป็นส่วนสว่างของภาพนะครับ Shadow ก็คือส่วนเงา White คือจุดที่เป็นสีขาว Black ก็คือจุดสีดำนะครับ สำหรับภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณส่วนที่เป็นส่วนสว่างของภาพเนี่ยนะครับ มันยังสว่างไม่ไม่มากนักนะครับ เราสามารถเพิ่มค่าไฮไลท์ให้สูงขึ้นได้นะครับ จะเห็นว่าบริเวณที่เป็นไฮไลท์ของภาพนะครับ จะมีความสว่างมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ บริเวณที่เป็นเงาของภาพเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมืดเกินไปนะครับ เราสามารถเปิดเงาโดยการเพิ่มค่า Shadow เราก็จะเห็นว่าบริเวณที่เป็นเงานะครับ มีความสว่างมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าผิวของนางแบบนะครับ ดูสว่างเกินไปเนี่ย เราก็สามารถลดค่าไฮไลท์ลงได้นะครับ ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ส่วนค่า White กับ Black นะครับ จะมีผลกับบริเวณที่เป็นจุดที่สว่างที่สุดของภาพ กับจุดที่มืดที่สุดของภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับค่าได้นะครับ โดยให้พิจารณาจากภาพเป็นหลักนะครับว่า มีความสมดุลของแสงและเงามากเท่าไหร่นะครับ เมื่อคลิกนะครับ เปรียบเทียบผลลัพธ์ก่อนและหลังการปรับแต่งก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของแสงและก็เงาของภาพให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูที่ภาพต่อไปนะครับ อย่างภาพนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นภาพถ่ายในลักษณะที่ย้อนแสงนะครับ จะเห็นว่าบริเวณท้องฟ้านะครับมีความสว่างสูงมากนะครับ ในขณะที่ฉากหน้านะครับจะเป็นเงาดำนะครับ ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว ซึ่งการทำงานตรงนี้นะครับ เราจะต้องลดนะครับความสว่างในส่วนของไฮไลท์ลงนะครับ และเปิดเงานะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับ ให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าที่เราจะต้องปรับแต่งก็คือค่าไฮไลท์ครับ ครั้งนี้นะครับให้เราลดค่าไฮไลท์ลงนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของท้องฟ้านะครับ สีของท้องฟ้านะครับจะมีความอิ่มตัวมากขึ้นนะครับ และเพิ่มค่า Shadow ครับ เพื่อเปิดเงานะครับ เราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ เราอาจจะเข้าไปปรับปรุงค่าในส่วนของ Exposure นะครับ เพื่อควบคุมโทนความสว่างโดยรวมของภาพให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะลดค่า Contrast ลงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ เปรียบเทียบภาพก่อนและหลังการปรับแต่งก็จะเห็นว่าเราเห็นรายละเอียดของท้องฟ้ามากขึ้นนะครับสำหรับภาพลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งไปแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะยังได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งการใช้งานจริงเนี่ยเราจะต้องใช้งานเครื่องมือแล้วก็คำสั่งอื่นเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น อย่างกรณีนี้นะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือ Graduate Filter นะครับ drag เมาส์ลงมา แล้วก็ย้อมสีของท้องฟ้านะครับ ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงคร่าวๆนะครับ ใช้งานทั้ง Panel Basic แล้วก็การใช้เครื่องมืออื่นเสริมเข้ามานะครับ เพื่อให้ภาพนั้นนะครับ มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการปรับแต่งขั้นในส่วนสุดท้ายนะครับ จะอยู่ในชุดของ Present นะครับคำสั่งต่างๆในชุดนี้นะครับ จะมุ่งเน้นไปที่การควบคุมรายละเอียดของภาพนะครับ อย่างภาพตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่เราควบคุมแสงเงาของภาพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าเราจะเห็นว่ารายละเอียดในบางส่วนนะครับ มันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับบริเวณที่เป็นหมอกนะครับ จะเห็นว่าเป็นปุยเมฆสีขาวเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นชั้นของหมอกที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถมากำหนดค่าในส่วนของ texture clarity แล้วก็ dehaze ทั้ง สาม ส่วนนี้ได้นะครับ การปรับค่าทั้ง สาม ส่วนนี้ครับ ถ้าหากว่าเรา drag mouse ไปทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็นการลดนะครับ ลดเรื่องในในส่วนของรายละเอียดต่างๆลงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา drag ไปทางขวานะครับ รายละเอียดของภาพเนี่ยมันจะสูงมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น dehaze เนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนที่ใช้ในการควบคุมความฝ้าของภาพนะครับ ถ้าเราลดนะครับ ภาพเนี่ยก็จะมีแสงอาจจะมีความฟุ้งนะครับ มีความฝ้าเกิดขึ้นมากนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มนะครับให้สูงขึ้น ให้สังเกตนะครับว่าบริเวณ เมฆนะครับ จะเห็นรายละเอียดของเมฆเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะมีมิติมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ Clarity นะครับก็เหมือนกันนะครับ จะควบคุมในส่วนของการกระจายรายละเอียดแล้วก็โทนแสงของภาพให้มากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราลดค่าของ Clarity ลงนะครับ จะทำให้ภาพนั้นดูฟุ้งนะครับ แต่เมื่อเพิ่มนะครับก็จะทำให้ รายละเอียดนะครับของแสงเงาเนี่ยจะมีระดับชั้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็คือ texture นะครับ ค่า texture นะครับเพิ่งถูกเพิ่มมาจาก ใน Lightroom ในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ จะมีความสามารถในการเพิ่มรายละเอียดของพื้นผิวให้มากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราปรับค่าให้สูงขึ้นนะครับ รอย เล็กๆน้อยๆรอยยับรอยแตกต่างๆเนี่ยเราจะเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งการปรับค่า texture นะครับควรจะปรับอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามันอาจจะทำให้ภาพดูแตกแล้วก็หยาบมากจนเกินไป นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้คำสั่งทั้งสามตัวนี้ใหม่อีกนะครับ กับภาพนี้นะครับ ภาพนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า มีความฝ้าเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับ เราจะทดลองคลิกที่ปุ่ม Auto นะครับ เพื่อให้ Lightroom เนี่ย ปรับค่าแสงให้อัตโนมัติ แต่ก็จะยังเห็นว่านะครับภาพเนี่ยยังมีรายละเอียดที่ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขโดยการเพิ่มค่า ดี เอช นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถลดความฟุ้งของฝ้าหมอกลงได้ค่อนข้างมากนะครับ เมื่อเพิ่มค่า Clarity ขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เห็นรายละเอียดของแสงเงาชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน texture นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเพิ่มหรือว่าไม่เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่ สภาพของภาพแต่ละแบบนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีอีกสองคำสั่งก็คือ Vibrance กับ Saturation นะครับ ทั้งสองคำสั่งนี้นะครับ จะใช้ในการควบคุมในเรื่องของความสดของสีนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือ Vibrance เนี่ยนะครับ จะส่งผลต่อสีที่ซีดๆในภาพนะครับ ถ้าหากว่าเราเพิ่มค่านะครับ บริเวณไหนที่มีความซีดอยู่นะครับ มันจะมีความสดขึ้น แต่บริเวณไหนที่สดอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ถูกปรับนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก saturation นะครับ saturation นะครับ ถ้าหากว่าเราปรับค่าไปเนี่ยนะครับ จะมีผลกับทุกช่วงสีเลยนะครับ ไม่ว่าสีนั้นเนี่ยมันจะมีความอิ่มตัวสูงแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าเราเพิ่มค่านะครับ สีนั้นก็จะสดขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การปรับค่า vibrance กับ saturation นะครับ ควรปรับอย่างระมัดระวังนะครับ ไม่อย่างนั้นจะทำให้สีมันดู ไม่ค่อยสมดุลนะครับ มันจะดูกลายเป็นสีที่เน่าไปเลย ก็สามารถทดลองปรับได้ครับ อย่างภาพนี้ก็จะปรับเพิ่มค่า Vibrance นะครับ เพื่อเร่งนะครับให้สีมันเกิดความอิ่มตัวสูงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ saturation เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องปรับก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าปรับนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกสีนะครับที่อยู่ในภาพเนี่ยมันจะมีความสดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เมื่อเราทดลองคลิกนะครับ เพื่อเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังการปรับแต่งนะครับ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว